รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดย
พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road
วันนี้เราจะมาแบบว่าแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยเนาะ
ครับผม
อีเคจิเมไฮซึมรุอันนี้คือจุงเนี่ย อิตาอีคือไม่ใช่แล้ว
เออ
วันนี้จอยมีนัดกับน้องที่เรียกว่าเป็นน้องรัก เนื่องจากว่าจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวแบบคล้ายๆญี่ปุ่นหน่อยอ่านะน้องเทปเนี่ยเขาอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะมาเจอกันเพื่อเก็บภาพนะคะ เป็นแนวญี่ปุ่นอาโนเนคิคุ
อ่าแล้วครับตอนนี้เทปก็อยู่ที่สะพานเขียวแล้ว ซึ่งฝั่งที่เทปเดินมานี่ก็จะเป็นฝั่งที่มาจากฝั่งสวนเบญจกิตินะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าในระหว่างทาง หนึ่งพันสามร้อย เมตรเนี่ยมีจุดแลนด์มาร์คตรงไหนที่สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปมินิมอลแบบญี่ปุ่นสไตล์ชอบแบบถ่ายรูปแบบแสงเช้าแสงเย็น มีจุดตรงไหนบ้างที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูกันนี่มาเลย นี่เป็นสวนจักรยานลอยฟ้าอะไรอย่างนี้อ่านี่จากที่เดินมาจากสวนเบญจเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย เมตรนี่ มันยาวมากนะทุกคน เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันตรงซอยนี้
สะพานนี้จริงๆนะเขาไว้ใช้งานอ่ะเพื่อที่จะให้แบบ ขี่จักรยานนะคะ เหมือนเป็นเลนจักรยาน ให้มาออกกำลังกายกันได้เนาะแล้วมันโหยาวมากทอดยาวมานู่นเลยอ่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะมันเป็นทางยาวค่ะที่จะเชื่อมต่อไปยังสวนเบญจกิตินะคะ ซึ่งบริเวณนี้ทางยาวแบบนี้ถ่ายรูปสวยมากนี่เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดู สวยจริงๆแล้วก็ feel แบบว่าได้เหมือนแบบมาที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ ต้นไม้ก็แบบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยดูสิ
ฝั่งที่เทปเดินมาเนี่ยต้องขอย้ำว่าเทปมาจากฝั่งสวนเบญจกิติ ซึ่งสะพานเขียวเนี่ยครับมันเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างสวนเบญจกิติกับสวนลุมพินีฝั่งนู้นระยะทางยาวกว่า หนึ่งพันสามร้อย เมตรเลย สร้างเมื่อถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคือปี สองห้าสี่สาม แล้วปี สองห้าหกสาม เนี่ยเขาก็มา renovate ใหม่ทำใหม่หมดเลยทาสีใหม่หมดเลยให้มันเป็น feel แบบ feel ญี่ปุ่นเลยซึ่งสวยมากอ่ะ ต้องหลบจักรยานด้วยเพราะว่ามันเป็นเลนสำหรับคนคนปั่นจักรยานเนาะก็ต้องหลบให้เขาด้วยทางลงของจักรยานครับเดี๋ยวเราจะเอาเท้าเราลงเอง
の中もどかしそうにしてるよ。
มีร่มไม้ด้วยนะเป็นร่มไม้ ให้เราได้พัก ร้อนอยู่เหมือนกันนะครับถ้ามาเดินช่วงเที่ยงๆก็เอาเรื่องอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้ว่า ช่วงเช้าๆหรือว่าช่วงเย็นๆ จะเหมาะมากๆสำหรับคนชอบถ่ายรูปหรือว่ามาเดินเล่นก็ได้ จุดที่ทุกคนจะต้องมาแวะถ่ายรูปจุดหนึ่งในสะพานเขียวนี้ก็คือ นี่ครับ เสาไฟฟ้าแรงสูงอันนี้ผมเห็นในรีวิวอะเยอะมากคนที่เขามาเขาต้องแบบมาถ่ายรูปกันตรงนี้ เป็นจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของสะพานเขียวเลย
充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないで。
วันนี้ผมนัดเจอพี่สาวผมด้วยพี่จอยคนสวยของเรา เขาเดินมาจากฝั่งที่เป็นฝั่งสวนลุมพินี
เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเนาะ เราเคยไปแบบญี่ปุ่นแล้วมันมีบ้านแบบเหมือนบ้านโบราณเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยฉันอยู่มาสี่สิบสองปี พลาดที่นี่ได้ยังไง สวยจริงเหมาะที่จะมาเก็บภาพพิเศษพิเศษต่างๆนะคะคนก็มาออกกำลังกายมาวิ่งกันมาขี่จักรยานกัน น้องนักศึกษา
เฮ้ยทุกคน เฮ้ยอันนี้ แป๊บนึงนะ ทุกคนทุกคนดูนี่ บริการสั่งเครื่องดื่มและอาหารตะโกนสั่งได้เลยค่ะมีบริการเชือกส่งของมาลองกันเลยดีกว่าครับผม คุณลุงครับมีน้ำเก๊กฮวยไหมครับเดี๋ยวมาดูกันว่า สั่งเสร็จแล้วครับคุณลุงเขาจะส่งขึ้นมาให้ผมยังไงนะครับ มาแล้วไวมาก ผมเอาผมเอาเงินใส่ในนี้เลยใช่ไหมครับ โอ้ยมีตังทอนในนี้เรียบร้อย เจ๋งอะทุกคน เจ๋งมาก นี่นะครับใครมาก็มาลองดูได้นะครับบริการเชือกส่งของ มีร้านอาหารอีกแล้วอันนี้ไม่ญี่ปุ่นก็บ้าเนี่ยมีซากุระด้วยเห็นไหมอ๋อเป็นร้านเครื่องดื่มนี่เขาก็มีชื่อของเขาร้านเครื่องดื่มกิโมโนคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นไปเลยยืนทานตรงนี้เลยก็เก๋ดีเป็นแบบฉบับญี่ปุ่นไงญี่ปุ่นเวลาเขากินกินรามงราเมงอย่างเงี้ยใช่ไหมก็จะต้องเป็นแบบ มีบาร์ให้ไม่มีเก้าอี้ให้นั่งอย่างเงี้ย คุณแม่ผมยังไม่ถึงเลยน่าจะแวะถ่ายรูปนานแน่ๆเลยพี่จอย เอฟเองครับพี่จอยอยู่ไหนแล้วเนี่ยถ่ายรูปได้เยอะแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห ตอนนี้ถ่ายได้ประมาณสักพันห้าร้อยรูปแล้วเหรอครับ
พันห้าร้อยเหรอพี่จริงปะเนี่ยผมสองพันแปดเยอะกว่าพี่อีก
โอ้โห มาเลย มาถ่ายคู่กันหน่อยเร็ว อยู่ไหนอะครับ
เทปอยู่ตรงเนินตรงกลางสะพานเขียวนี่แหละครับพี่จอยอยู่ข้างหน้าใช่ไหมเดี๋ยวผมเดินไปหา
โอเค ได้เลยครับ เราเป็นคุณแบบคุณแม่แล้ว เราสามารถแบบวิ่งเข้าไปก่อนได้ไหมอ๋อไม่ได้สิ
ไม่ได้แม่
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
นี่เป็นบริเวณเนินนะคะ ที่แบบว่าเหมือนสูงที่สุดแล้วก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ทั่วไปเล
ผมไปเจอพี่สาวผมแล้ว
ย
ฮัลโหลพี่จอย
ฮัลโหลฮัลโหล
รอนานมากรอนานมาก
กลับลงอาริกาโต
โอเฮโย โอเฮโยกเซมา
สมาส
คอนนิจิวะคอนบังวะ
วันนี้เราจะมาแบบว่าแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยเนาะจุดนี้ไม่ใช่เพียงแค่ถ่ายรูปนะคะ
ครับผมใช่ครับ ครับ
สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย ก็มาขี่จักรยาน
ใช่เป็นสวนจักรยานลอยฟ้ายาว
ชิลๆรับลมนะ
หนึ่งพันสามร้อย เมตรหนึ่งกิโลกว่านี่ผมว่าจริงๆปั่นแค่ไปกลับก็เหนื่อยแล้วนะไม่พอแค่รูปถ่าย
อืม เหนื่อยอะ จ้ะ
วันนี้เทพาพี่จอยมาในธีมของแบบดูผมเท่านั้นแต่งตัวแบบญี่ปุ่นมาก
เอาญี่ปุ่น
จริงๆผมพูดไทยไม่ค่อยได้นะครับผม
ค่ะพูด
แต่ถ้าพูดภาษาญี่ปุ่นก็ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเหมือนกันวันนี้เทปจะพาพี่จอยไปเป็นแบบเจแปนิสึ
ไม่ได้เลย อ่า
คือเป็นคนญี่ปุ่นจริงๆเลย
อุ้ยเหรอ
เราจะต้องกินด้วยถูกไหมเราจะต้องเที่ยวด้วย
อุ้ย โอเคงั้น
ไปไปกันเลย
ค่ะ
บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยครับพี่จอยแบบ
อุ๊ยน่ารักเนาะ
ฮาราจูกุแบบเหมือนยกญี่ปุ่นมาจริงๆเลยครับพี่จอย
เออ
จริงๆขับรถมาจากในตัวเมืองกรุงเทพไม่ไกลนะครับอ่าประมาณสักเกือบชั่วโมงเปลี่ยนในเมืองแบบเมืองกรุงเทพมาเจอแบบฮาราจูกุ ที่อยู่ในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย เรียบร้อยก็เครื่อง landing มาถึงที่ฮาราจูกุไทยแลนด์แล้วครับผมนี่
เย้ เว้
สวยงามมากเหมือนแบบเหมือนยกฮาราจูกุจากที่ญี่ปุ่น
โอ้โห ครับผม
มาไว้ที่กรุงเทพมาไว้ที่ไทยแลนด์เลยนี่ก็ถึงแล้วใช่มีทั้งของกินมีทั้งของข้าวของหวานแล้วก็มีหมุดมีจุดที่เป็นมุมถ่ายรูปต่างๆสวยๆเก๋ๆเยอะแยะมากมายเลย
อ่า โอ้
อินไดอีคือไม่ใช่แล้ว
สนับสนุนโดย
กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
เมื่อเช้าเราเป็นแบบภาพที่เป็นเซตสะพานเขียวใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศมาแบบในเมืองบ้างอะไรบ้างฮาราจูกุอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เป็นภาพอีกเซตหนึ่ง
อ่า โอเค ทุกคนก็
พี่จอยร้านนี้ก่อนเลยอันนี้คือร้านไอศครีมมา
ถ่าย เอาสีอะไรดีเอาเขียวเขียว
งั้นผมเอาสี
สี charcoal
สี charcoal อ่ะผมเอาสี charcoal
อ้าวคุณ
อ่ะได้แล้วนี่ของเทป น่ารักมาก
น่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักเนาะ
<laughs> พี่มีโนโตะอีกแล้ว
น่ารักเนอะไอติมเหรอเปล่า
พี่จอย
คนเออ
พี่จอยของพี่จอยก็มาแล้วนี่วานิลาเป็นโคกิหน้าตาน่ากินมากหน้าตาดีมาก
เย้ไปแล้ว หนึ่งสอง
เดี๋ยวนะไปฝั่งนี้ดีกว่า
ที่นี่เนี่ยมีร้านอาหารแบบเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นแบบให้เลือกซื้อแล้วก็ถือไปทานตามที่ต่างๆอย่างนี้ก็ได้
ใช่ครับ ได้ครับ บางร้านก็จะเป็นแบบร้านที่แบบให้นั่งทานข้างในก็ได้มีร้านอาหารหลากหลายมากครับนี่
อ่ะคุณอ่านชื่อร้านค่ะ
อิกายากิเดสกะฟู
ปูคือแบบ
คือกระเด็นใส่นะ
<laughs> โยน เราดูระหว่างปลาหมึกนะคะ กับคนย่างปลาหมึกอะไร
อันไหนน่ากินกว่ากัน เออ เขาก็ด้วยความเป็นญี่ปุ่นอะเนาะมันก็ต้องมีมีความมีความอะไรเขาเรียกพิถีพิถัน
อ่าฮะ
ในทุกขั้นตอนของการทำอาหารออกมาให้มันออกมาแล้วดูแบบน่ากินที่สุดอะไรเงี้ย
ตอนนี้คือน้ำลายรอแล้ว เย้
ได้มาแล้วครับ
อืม เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อืมอร่อย ข้าวอร่อย
อืม
อืมดีเลยทุกคน แล้วก็ฮาราจูกุไทยแลนด์นะครับมีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยกว้างใหญ่ถึง ยี่สิบสอง ไร่เลย
ว้าว
แล้วมันจะกว้างประมาณแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าไร่ แล้วเขาก็จะค่อยๆขยายเฟสขึ้นไปเรื่อยๆอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
แปลว่าถ้าเกิดใครนะคะหลงรักญี่ปุ่นแล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นช่วงนี้ยังเก็บเงินอยู่นะมาที่นี่
อืม ครับ อืม ใช่ครับเหมือนกัน
เหมือนมาก
เหมือนกันเลย
ที่ฉันไปมาแล้วญี่ปุ่นเนี่ยก็เห็นแล้วว่าแบบมันเหมือนมาก
ครับ
ที่นี่นะคะก็ทำเหมือนศาลเจ้าของที่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเลย
พิธีกรรมของที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะให้แบบเหมือนทำความสะอาดร่างกายโดยการล้างไม้ล้างมือ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นที่นู่นก็จะมีล้างแตะปากล้างปากนิดนึงอ่านะคะพอเหมือนบริสุทธิ์แล้วล่ะก็เข้าไปเขียนขอพร
ล้างปากแต่ปากใช่ครับใช่ครับ ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะไปขอพรกับ
ที่เป็นศาลเจ้าแมว
แมวใช่แล้วก็สั่นกระดิ่งอันนั้นที่ญี่ปุ่นแต่ตอนนี้เขายกมาที่เมืองไทย
ใช่น้องแมว ใช่
ตรงจุดบริเวณข้างหลังนี้นะคะเขาก็จะให้แบบเอาไว้เขียนขอพร
ใช่ครับเนี่ยเขาจะเป็นป้ายสำหรับคนที่จะขอพรเรื่องของความสำเร็จ ในทุกๆอย่างเลยว่าความสำเร็จอาจจะเป็นเรื่องของงานก็ได้เรื่องของนั่นนู่นนี่อะไรได้หมดเลย
ทุกอย่างเนาะความสำเร็จอ่ะ อ่า
โอเคครับพี่จอย step ต่อจากเมื่อกี้คือเราเขียนขอพรใช่ไหมั
ครับผม คร บ
อันนี้เหมือนก็เราก็ต้องแบบมาอธิษฐานอีกรอบหนึ่งแล้วก็คือการลั่นระฆังเหมือนลั่นกระดิ่งเพื่อแบบทำให้คำอธิษฐานนั้นเป็นจริง
อืม
อ่าศาลเจ้าแมว
สัตว์จะแมว
ศาลเจ้าแมว
โอ้ยมีเหรียญ
เฮ้ยตัวนี้เขามีให้ใส่เหรียญด้วยอ่ะให้โยนเหรียญเข้าไปด้วย
มีโยนเหรียญเพียงไปแล้ว
เรียบร้อย มาสุดท้ายเราก็ต้องมาสั่นกระดิ่ง
<laughs>
ใช่มันต้องอย่างนั้น เล็กๆเล็กๆเออเขาบอกว่าถ้าเรายิ่งสั่นดังมากเท่าไหร่เนี่ยความสำเร็จเรามันก็จะยิ่งมาเร็วมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นผมก็ต้อง
โอเคค่ะ ไม่ดังแล้วพี่ชนะ
ไม่ใช่เลยนะผมก็ว่าสักพักก็สั่นไปสั่นไปล่วง และอีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ของฮาราจูกุไทยแลนด์ที่นี่นะครับที่ใครมา ก็ต้องเล่น
ห้ามพลาดห้ามพลาด
ห้ามพลาดแน่นอนและเหมาะสำหรับคนที่แบบมาเป็นครอบครัว
ค่ะ
เล่นในทางผู้ใหญ่แล้วก็เล่นในทางเด็กๆเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือตู้คีบมนุษย์เดี๋ยวผมกับพี่จอยจะมาแข่งกันมาดูกันว่า
เอาเหรอต้องแข่งด้วยเหรอ
เราต้องแข่งกัน
ถ้าพี่ชนะพี่จะได้ของของเทปถ้าพี่แพ้
พี่เอาของพี่มาให้เทป
ไม่เทปก็ต้องให้พี่เพราะพี่น่าสงสาร
แล้วผมได้อะไรเนี่ยผมไม่ได้อะไรเลยทุกคนเรามีทริคดีๆมานำเสนอแล้ว
เอา
อย่างพี่จอยพี่จอยบอกว่าอะไรนะ
โกยเข้าเสื้อ
โกยเข้าเสื้อ ได้เหมือนกันเดี๋ยวพอเราลงไปในบ่อเสร็จปุ๊บอะเราก็จะแบบ
ทำตัวให้บางๆมาดูกันนะคะว่าเราจะทำได้หรือไม่เราจะได้เท่าไหร่
เอาซ้ายนิดหน่อยแล้วซ้ายนิดหน่อยเอาซ้ายไปเอาขวานิดหน่อยแล้วพอไหมพี่พี่จอยตรงนี้นะเอาลงไปลึกๆเอาลงไปลึกๆพี่จอยโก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 ยลึกๆโกยเยอะๆเอาใส่เข้าไปในเสื้อเลย
นมใหญ่เลยอ่ะ
ได้ทั้งหมดกี่ลูกอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกลูกเย้ อ๋อเจ็ดเจ็ดลูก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  ลุย 是不是？哎，你们去吧，啊，这是哦，去去去去了，哎对，พูดอะไรวะ ไอ้นี่ บางระจัน ไม่เกี่ยวกัน ป้าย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 เขาบอกว่าสถิติที่เนี่ยที่เขาเคยทำได้เนี่ยยี่สิบหกลูกและในวันนี้เทปวรชัยจะทำไปทั้งหมดเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ลูกครับเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ลูกวันนี้คือสถิติใหม่ที่ฮาราจูกุไทยแลนด์ครับ อุ้ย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 เอากลับหลังกลับหลังอยู่ไหน ตรงนี้เลยพี่จอยตรงนี้เลย ซ้าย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 อ่าพอพอพอเอาเลย ลงอีกลงอีก เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ลูกวันนี้ทุกคน พร้อมแล้ว เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ลูก เยี่ยมลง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  เก่งเก่ง
สามพันสี่ร้อยห้าสิบ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า
ไม่ใช่ละ
สามพันกว่าลูกพี่จอย ทางฮาราจูกุไทยแลนด์เขาก็มีบริการสำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าลูกค้าท่านใดที่อยากจะเข้ามาเปลี่ยนชุดก็มีชุดให้เปลี่ยนได้เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญวันนี้พี่จอยเพื่อเป็นคอนเซปต์ของชุดแบบนี้เลย
ได้เลย ค่ะ ครับผม
พี่จอยก็ต้องแต่งหน้าสีขาวด้วย
หืม
ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับวันนี้เราจะได้เกียรติได้รับเกียรติจากพี่จอยนะครับในการแต่งหน้าสีขาวจัดเต็มเลยครับวันนี้ได้ดูแน่นอน
เกรงใจจังเลยอะค่ะ
ไม่ได้นะเพราะว่า คุณผู้ชมเขารอดูพี่จอยแต่งหน้าขาวนะ
อ๋อได้ ได้เดี๋ยวเราก็จะ
ไอ้สมรุกัน อันนี้คือจุงเนี่ย โอ้กาจีอีซิเดบัง อีได้อีคือไม่ใช่แล้ว
โอ้ยชีเดสกะ
ค่ะ
ยกดิสิ
อ๋อ
ยกเท้าสิเออยกเท้าเขาบอกว่ายกเท้าสิ
เอารองเท้าสิ ทำไมดุจังอะพอคุณหัวล้านแล้วคุณดุขึ้นเหรอคะ
อย่ามา
อย่ามาอะไร
อย่ามาพูดเยอะ คณิจิวะ
คอนนิจิวะ
คณิจิวะคณิจิวะ
โอ้ย คุณ
หัวหลุดหัวหลุดหัวหลุด
หัวหลุดนะ
ก็จะมีพ็อปแบบนี้ให้ใส่เพื่อความสมจริงเหมือนเราอยู่ที่ญี่ปุ่นจริงๆเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องของความสะอาดไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าที่นี่นะคะเขาซักทุกวัน
ครับ ซักทุกวันเลยฆ่าเชื้อทุกวันเลย
อ๋อ ก็ปลอดภัยแน่นอน
ดีจังเลยดีจังเลยรู้สึกสบายใจเนาะมีมาตรการที่แบบเข้มงวดแบบนี้เนาะครับเออ
ถูกต้อง
สนับสนุนโดย
พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application
กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road
โอเค
เพราะระหว่างทางไปร้านอาหารเนี่ยมันจะมีที่ถ่ายรูปอีกเยอะเลย
วันนี้เราต้องมีรูปสวยๆกลับบ้านนะ
ใช่ครับ
ก็จะไปทานอาหารอร่อยๆอีก
ได้เลย
でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。
เออ
青い影が揺れる街角。
ถ้าเกิดใครคิดถึงญี่ปุ่นนะคะ ช่วงนี้ยังไม่สามารถที่จะบินได้ หรือว่าใครกำลังเก็บตังค์อยู่
ใช่ครับ ตรงนั้นน่าสวย
แล้วก็อยากจะมีรูปสวยๆนะคะ เอาไปลงในโซเชียลต่างๆนะคะ
อืม
ที่นี่ค่ะตอบโจทย์มากเลย มาถ่ายรูปสวยๆกัน
ใช่ครับ ซึ่งร้านอาหารที่เรานั่งอยู่ตอนนี้ก็คือร้านฮาตาเกะตรงนี้นี่เองเรานั่งอยู่หน้าร้านเขาเลยอ่าซึ่งเป็นร้านที่แบบว่าใครที่มาตรงนี้ก็ต้องมาแวะร้านนี้ก่อน
อ่า โอเค
อ่าแล้วก็เดินต่อไป และที่สำคัญคือร้านเนี่ยอาหารญี่ปุ่นของเขาเนี่ยในร้านทุกอย่างนะครับผมบอกกันเลยว่าเป็นอาหารฮาลาลด้วย
ค่ะ นะ
อ่าซึ่งเป็นถ้าเป็นแบบชาวพุทธหรือชาวมุสลิมก็มาทานได้เหมือนกัน
ที่เนี่ยนะ นอกจากที่จะเป็นแบบชาวพุทธแล้ว
ครับ
ถ้าเป็นชาวมุสลิมแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีห้องละหมาดด้วย
อ๋อห้องละหมาดก็มีใช่ครับ
เออใช่ค่ะ แล้วก็ทางด้านหน้าน่าทานมาก
หน้าตาดีมาก
หน้าตาดีมากคือเรา
ใช่
เออโอเค
คือเราไม่ใช่อาหารไม่ใช่อาหารก็หน้าตาดีเหมือนกันพี่จอย
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
でも気持ちは伝えてしま
ซึ่งเทปจะไม่ทานเนื้อ
ซึ่งเทปชอบทานเนื้อมาก
<laughs> เหรอโอเค อุ๊ยมีคนยิ้มไหมฮ่า
โอ้ยจีสก
เอาไม่หยุดอ่ะ
เขาไม่หยุดอ่ะเขาหันมายิ้มให้เราด้วยอ่ะเขาต้องมีใจให้เราแน่ๆเลยอ่ะ
คนนั้นเหรอ เสื้อฟ้าใช่ปะ
ใช่ครับเดี๋ยวก็จะมีอีกเมนูหนึ่งพี่จอยเป็นเมนูที่เขาบอกว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเขาจะจัดจานมาให้สวยๆเลย
ครับผม อันเนี้ยพี่โทรไปสั่งเจ้าของร้าน
ใช่ไหม
แบบว่าเอามาเซอร์ไพรส์เรา
ผมว่าแล้ว
เออ
เพราะว่าเขาบอกว่าจะจัดจานมาให้สวยๆเหมือนคนที่สั่ง
ตื่นเต้นไหม เออใช่ เขิน
พูดดีอีกแล้วเห็นไหม
<laughs> ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
<laughs> เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นต้องรอดู
เดี๋ยวดูรอดูอ๋อพี่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน
ครับผมอุ้ยอะไรอะอะไรอีกแล้วอะ
ข้าวปั้นหน้าต่างๆ
อ่าครับผมมา
เออ ซึ่งตรงนี้นะคะ ร้านนี้นะคะ เขาเป็นแบบว่าฮาลาลด้วย
ใช่ครับ
จ้ะ
ที่เป็นแบบชาวพุทธหรือชาวมุสลิมก็กินได้หมดเลยมาทานได้หมดเลยใช่ครับดีจังเลยอะแบบเนี้ยผมลุยซูชิเลยได้ไหมครับ
ค่ะ อืม
มาอีกแล้วทุกคน
ไม่นะโอ้ยแซลมอนค่ะ
ข้าวหน้าแซลมอนนี่
<laughs>
แล้วก็มีโรยไข่กุ้งให้ด้วยนี่นะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับทุกเมนูบนโต๊ะของเราในวันนี้นะครับเป็นเมนูที่เป็นฮาลาลหมดเลย
อืม
จากร้านฮาตาเกะด้วยไม่มีหมูเลยนะครับผม
ครับผมอ่าแล้วก็อร่อยมากๆเลยด้วยนะคะ
ใช่ จ้ะ
We can run and fly 翼がなくても僕らは空を見上げいつかそこへ願ってこ理想が理想となっても見えそうで見えなかっても空を見上げいつかそこへ願ってこ Tell me I'm not dreaming.
นะคะร้านข้างๆค่ะก็แอบไปเห็นค่ะนี่
อ๋อนี่อ่ะ
ร้านไข่เค้กเค้กไข่ญี่ปุ่นแถมยังเป็นฮาลาลด้วย
เออจับต้องได้ อ๋อเออใช่ใช่
อู้
โอ้นี่นี่เดี๋ยวยกให้ดูเลยครับนี่นี่แบบนี้ชิ้นเขาใหญ่มากเลยนะครับ
ตัดเค้กค่ะอ่ะคุณจับมือพร้อมกันค่ะอ๋อไม่ใช่
อ่าตัดสิ ไม่ได้อ๋อ
อ๋อ
ไม่ได
อันนั้น้เป็นแต่งงานนะคะ
ไม่ได้เฮ้ยอร่อยอ่ะ
ยัง
โอเคมันหวานกำลังดีแล้วก็ยังไงจะบอกว่ามันไม่มันไม่เลี่ยนอ่ะผมว่าน่าจะกินได้หมดทั้งกล่องอะครับ
เหรอคะคนเดียวอะเหรอ
ใช่ครับใช่ครับอร่อยอร่อยครับ
อะไรไหม
อร่อยครับพี่จอย
แล้วก็แบบว่าเอาไปทานกับชากาแฟอะไรเงี้ยอือฮึ
อืม ใช่น่าจะ work ถ้าแบบกินกับ
มันน่าจะแบบ work มาก
ชากาแฟตอนพูดถึงพี่จอยตอนเมื่อเช้าที่เราไปเล่นตู้คีบมนุษย์มา
ๆอืม
เดี๋ยวที่เราบอกว่า challenge ที่เราจะมาแข่งกันว่าใครคีบลูกบอลน่ะได้เยอะที่สุดเดี๋ยวเรามานับกันบนโต๊ะอาหารนี่เลยดีกว่าไหมที่ผมคีบไปเมื่อเช้าผมได้อะไรมาบ้าง
ครับผม
แล้วก็พวงกุญแจ
อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
เออนี่น่ารักอ่ะ
เออ
มีเยอะมากอันนี้เป็นกิฟต์แบบรูปผลไม้
อุ้ยไม่ได้เยอะจังอ่ะ
เยอะผมได้เยอะแบบอันนี้ก็เป็นพวงกุญแจ
ค่ะ
Pop It ราคาที่เราต้องซื้อบัตรอะครับมันก็คือสองร้อยบาทแล้วก็ถ้าเล่นแบบนี้เราได้แบบนี้ก็คือคุ้มแล้วอะคุ้มมากๆ
คุ้มมากคุ้มจริง
เกอิชาของเรามาอีกแล้ว
เออ bye bye
มี ซามูไรพ่อพ่อลูกอ่อนมาด้วย
นี่เขาเดินกันจนน่องโป่งแล้วนะคะ <laughs> เขาบอกว่าบริเวณนี้ในพื้นที่นี้มันคือ ยี่สิบสอง ไร่
ใช่ครับ
ซึ่งที่เรานั่งมาเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมอาจจะเห็นน่ะ อาจจะแบบเอ้ยแป๊บเดียว แต่จริงๆนี่สามชั่วโมงนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาต้องเดินวน
ใช่
สามนี่สามรอบแล้ว
คืออาณาจักรเขาใหญ่มากเรามาพูดถึง challenge เมื่อเช้าดีกว่า
ครับผม
ตามข้อตกลงที่เราพูดกันไว้พี่จอยว่าใครได้คะแนนเยอะกว่ากันพี่จอยได้กี่คะแนนเมื่อเช้า
ได้เท่าไหร่
สิบเอ็ดคะแนน
พี่น่าจะ
ผมนับของพี่จอยเมื่อเช้าพี่จอยได้ประมาณเจ็ดลูกเจ็ดคะแนนเพราะฉะนั้นของรางวัลของพี่จอยทั้งหมด
ไม่ใช
เอามาให้ผมซะดีๆ
่ ตามที่ตกลงกันไว้ค่ะ ถ้าคุณชนะ
ผมต้อง
ให้พี่จอย
ให้พี่จอย
ถ้าแพ้ก็ต้องให้พี่
ผมได้อะไรครับเนี่ยคุณผู้ชมผมไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
เป็นผู้ชายไง
อ๋อต้องเสียสละให้พี่สาว
เออใช่ค่ะ
โอเคให้ได้ผมให้ได้อยู่แล้วพี่สาวไม่
เออได้ พี่เอาพี่เอาตัวเดียว
และที่เหลือเอางี้ไหมผมที่เหลือเนี่ยผมเอาแจกคนที่มาตอบในเพจได้ไหม
พี่ชอบตัวเออ ได้
เข้ามาตอบคำถามหรือว่าเข้ามาเล่นเกมเนี้ยเดี๋ยวเราจะแจกไปให้เลย
ค่ะ ก็เข้าไปตอบคำถามเล่นเกมกันที่เพจ Joy'sday ถนนแห่งการเดินทางค่ะ
ครับ ครับผมคำถามคือ สถานที่ที่เทปอยู่กับพี่จอยอยู่ตอนเนี้ย
ครับผม
ชื่อว่าอะไรระหว่างฮาราจูกุไทยแลนด์กับเกียวโตไทยแลนด์ ส่งคำตอบกันมาเยอะๆนะครับใครตอบถูกรับรางวัลที่เทปคีบมาได้ทั้งหมดนี้เลย
อุ๊ย ยากมาก
ยากมากแน่นอน
คุณตั้งคำถามได้ยากที่สุด
ถ้าใครที่แวะมาที่เนี่ยก่อนกลับบ้านก็ต้องแวะมาที่นี่ก่อนเพื่อซื้อของฝากติดมงติดไม้ติดมือไปไม่ใช่มีแค่ขนมญี่ปุ่นนี่มันก็จะรวมทุกอย่างไว้ที่นี่หมดเลย
อ่า ในวันนี้นะคะเรียกว่าสนุกสนานมากเลยนะคะ
ครับ
คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปนะคะ พร้อมกับการช้อปปิ้งอีกเช่นเคยค่ะ เจอจอยที่ไหนนะคะชอบตลอด
อีซูซุรับมอบโล่จากสคบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณประเภทองค์กร ให้แก่คุณวิชัย สินอนันต์พัฒน์ กรรมการบริษัทตรีเพชร อีซูซุเซลส์จำกัด ในฐานะที่อีซูซุเป็นผู้ให้การสนับสนุนการดำเนินงานด้านการคุ้มครองผู้บริโภคมาอย่างต่อเนื่อง ในงานวันคุ้มครองผู้บริโภคไทย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีซูซุร่วมกับ เอส เอฟ เปิดตัวภาพยนตร์โฆษณา Digital Soundcheck ชุดใหม่ล่าสุด The Sound of Master of All Roads คุณปนัดดาเจนวาสิน ประธานที่ปรึกษา และคุณวิชัยสินอนันต์พัฒน์ กรรมการบริษัทตรีเพชร อีซูซุเซลส์จำกัด ร่วมกับคุณสุวัฒน์ทองร่มโพ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และคุณสุวิทย์ทองร่มโพ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการตลาด บริษัท เอส เอฟ Corporation จำกัดมหาชน ร่วมเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณา Digital Soundcheck ชุดใหม่ล่าสุด The Sound of Master of All Roads ที่ถ่ายทอดเสียงบรรยากาศจริงจากการถ่ายทำภาพยนตร์สั้น Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads ตัวจริงทุกเส้นทางให้ได้ฟังเสียงบรรยากาศการถ่ายทำในรูปแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ เปรียบเสมือนให้ผู้ฟังได้อยู่ในบรรยากาศการถ่ายทำจริง ผ่านระบบภาพและเสียงสมบูรณ์แบบของโลกภาพยนตร์ ณ โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ World Cinema ชั้น เจ็ด ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
ขอขอบคุณ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ช็อป King Power ออนไลน์ได้ง่ายๆ พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application
กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road
It's a great day, I'm feeling good. Oh, the Possibilities of what I could oh, do with the world at my fingertips. My imagination brings a smile up to my lips. Oh.